สามเหตุผลที่ทำให้คุณตีหัวไม้แฟร์เวย์น็อตหัวลูกพร้อมวิธีแก้ สาเหตุที่หนึ่งนะคะก็คือยืนห่างจากลูกกอล์ฟมากเกินไปค่ะ ยืนยืดตัวแบบนี้ทำให้ตอนที่ขึ้นไม้ไปแล้วนะคะ ลงไม้มา หัวไม้ตีที่หัวลูกกอล์ฟแบบนี้ค่ะ วิธีแก้นะคะก็คือลองจดห่างๆแล้วก็สวิงลมดูนะคะ ถ้ายังไม่โดนพื้นอีกกระเถิบเข้ามาอีกนิดนึงค่ะ แล้วก็สวิงลมอีกทีนึง จนหัวไม้โดนพื้นแบบนี้ค่ะ ให้ได้ยินเสียงตึบนิดนึง สาเหตุที่สองคุณตีอัดเกินไปหรือตีแรงเกินไปนะคะ เวลาที่เราจะตีแรงๆนะคะ ตอนหมุนตัวลงมา แขนเราจะหดขึ้นมาแบบนี้ตอนถึงลูกทำให้ไม้ลอยขึ้นมา ก็เลยทำให้น็อตหัวลูกค่ะ วิธีแก้นะคะก็คือตอนที่ตีใช้ความเร็วแค่ผ่านลูกได้ก็พอค่ะ สาเหตุที่สามพยายามจะตีลูกให้ลอยก็เลยหงายตัวแบบนี้ตอนปะทะลูกทำให้เป็นมุมเสยที่เร็วเกินไปก็เลยน็อตหัวลูกค่ะ วิธีแก้นะคะก็คือตอนที่เราหมุนลงมานะคะ จุดเช็คอยู่ที่อกเราค่ะ ถ้าอกเราหงายขึ้นฟ้าแบบนี้แสดงว่าเราตีมุมเสยมากเกินไป ตอนปะทะลูกให้อกเราชี้ลงไปด้านข้าง แต่เหมือนจะรู้สึกว่าจะชี้ลงพื้นนิดนึงนะคะ เช็คสามข้อนี้จะทำให้คุณไม่ตีน็อตหัวลูก ลองไปทำดูนะคะ หากคุณเป็นคนที่ตี driver หรือหัวไม้หนึ่งตีเท่าไหร่ก็ไม่ไกลสักที ตีเท่าไหร่ก็ไม่แม่นสักที ลองดู อีบุ๊ก สิบ วิธีเพิ่มระยะไดไม่ต้องเปลี่ยนวงนะคะ รีบทักหาแอดมินแล้วส่งไปว่าสนใจ อีบุ๊กนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นสองเล่มด้วยนะคะ